สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ภาระ อี พี พิเศษนะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
เสียงดังมาก
เต็มหน้าสิเลย สวัสดีครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ เราใช้เสียงกันไม่ได้ครับ เพราะเราอยู่ที่ป่ายาง
ลูกนำ และวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษ
นั่นก็คือ
คุณ ลูกน้ำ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 
โอ้โห ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดนุชนั่นเอง
เย้
เฮ้ย เออ
จริงๆตอนแรกอ่ะไม่ตั้งใจจะเลี้ยงหรอก เพราะว่า เรามาที่ป่ายางใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราก็เจอลูกหมาตาม แล้วเรากะว่าเออเดี๋ยวขากลับ ขากลับมัน จะแวะแล้วก็ถ่ายรูปหาบ้านให้ดีกว่า แต่ทีเนี้ยกลายเป็นว่าเราตกลงที่จะตัดยางที่สวนนี้ ก็คือบ้านเรามีอาชีพรับตัดยางจ้างเนาะแล้วก็ที่ป่ายางเนี่ยมันมีลูกหนำอยู่แล้วก็อยู่ไม่ได้ไกลบ้านเราด้วย ก็เลยตัดสินใจว่าเอามาเลี้ยงเองดีกว่าเอามาเลี้ยงไว้ที่ป่ายาง
เป็นหมาป่ายาง
ลูกน้ำลูกน้ำลูกน้ำแต่เราก็ไม่ได้ว่าแบบ เออ อะไรนะคือเราก็เข้ามาที่ทุกวันนั่นแหละเอาอาหงอาหารมาทุกวันตอนนี้เราก็จีบจีบแม่หมาอยู่ จะเอาเอาแม่หมามาอยู่ด้วยถ้าใครจำ จำไม่ได้นะคลิปคลิปปีใหม่อ่ะ ไปไปดูได้คลิปปีใหม่แก๊งนั้นแหละสี่มีสี่ตัวใช่ไหมสี่ห้าตัวแล้วก็จีบจีบมาไว้ที่ลูกหนำให้หมดเลย จีบมาเฝ้าเฝ้าหนำ
และแผนแรกของการจีบของเราก็คือ
ขโมยลูกแม่งเลย
นี่แหละ ใช่เหรอ
<laughs> ตัวประกัน เราจะมากินหมูกระทะกันที่นี่
จริงๆอยากจะเลี้ยงฉลองวันเกิดนุช
อีก ใช่แล้วอีผลนึงก็คือจะทำบุญวันเกิดแล้วก็เออไม่ต้องไปทำบุญที่วัดหรอกเนี่ย
อืม
ทำกับไอ้ตัวนี้แหละก็เลยจะเลี้ยงที่จริงก็ไม่ได้เลี้ยงแบบเลี้ยงแบบเหมือนของภาระหรือว่าแต้มอะไรแบบนั้นหรอแต่ว่าเลี้ยงแล้วก็ต้องอาบน้ำต้อง ไอ้วัคซีนยากำจัดเห็บหมัดอืมน่ารักไหม
ตอนนี้ตอนนี้น้องมีเห็บใช่ไหม
น้องเห็บเยอะมากน้องเห็บน้องเห่าเลย
<laughs> น้องยังมีเห็บอยู่
แต่ว่าตอนนี้ต้องต้องหาก่อนหาให้ก่อนเพราะว่าทำอะไรไม่ได้
อืม อี พีนี้นะครับเราก็จะมาตั้งแคมป์กับลูกน้ำกันจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวไว้ไปดูกันนะครับ ปึ้งตอนนี้กำลังตั้งโต๊ะนะครับผม นี่นี่นี่ ระหว่างตั้งโต๊ะก็ผูกเปลให้น้องนอน ดึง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  ลูกน้ำ ลูกน้ำ ตื่นตื่น โอ้ยโอ้ยหัวทิ่ม สงสัยว่ามาม่าเอามาทำอะไร <laughs>
มันเป็นเคล็ดลับ
เป็นบริการนี่
ไม่ไปไหนเลย
บริการ เมื่อกี้วิ่งวิ่งมาต่อทางเลย
มันจัวได้มันจัว มันจัวโดนทิ้ง
เดี๋ยวคลิปหน้าๆเราจะมีเอ่อ ทำเส้นทางท่องเที่ยวของ เดอะภาระนะครับ อันนี้ก็คือทางไปน้ำตกนั่นแหละ ถามว่าภาระไปไหนอยู่นี่นี่เอง ภาระออกไปเดินลาดตระเวนมาตอนนี้ก็กลับมาแล้วด้วยตีนที่แบบมอมแมม น้องเวเปเองนะ นอนแล้ว นี่ไง สบายไหม
เนี่ยสบายไหมนี่
คริสโตเต้มเห็นน้องแล้วคริสโตเต้มเห็นน้องแล้ว น้องตื่นกลัวเล็กน้อยอ้าว
น้องตื่นน้องไม่กลัว
<laughs> ไม่หรอกมาทำไมเหรอ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวพลัดนั้น ให้ไปเดินเล่นกัน อย่างนี้ดีกว่า มันลงไปอีกแล้ว เป็นอะไรเหรอ ทำไมต้องลงไปในปูด้วย
มาแล้ว มันมาแล้วอยู่หลังกล้อง
<laughs>
โชว์กินหมูครั้งแรกในชีวิต
นี่หมดแล้วอ้าวหมดแล้วล่ะ <laughs>
เรากล้าบอกว่ามันกินหมูครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าบึ้งหยานของแม่ ไม่ได้ยา
กินนมแม่เลย
ยังไม่เคยกินแน่นอน ใช่ไหมเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกชิ้นอ่ะลูกชิ้นหมดอ่ะ เอาลูกชิ้นไหม
เอาชิ้นอันหนึ่ง น้องอยากน้องก็หิวก็หายเพื่อนก็หิว ส่งมาส่งมาส่งมา น่าจะเป็นยา เออใช่
ลูกหนำ
น้ำกระดิกหางแล้ว ด็อกเด็กด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับต่อด็อกเด็กด็อกเด็ก
<laughs>
น้องปีอะไรน้องปีว่าดีแบบนี้
เคี้ยวไม่ออกชิ้นใหญ่เลย
ชิ้นใหญ่เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว
เว เฮ้ยเหม็นเหม็นเหม็นอะไรเหม็นนี่ไง <laughs> อุ้ยไม่มีใครสนใจ
เหม็นหมาหัวเน่า
ละ
บ้าเล่นน้ำบ้าอยู่คนอื่นเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้โอ้มันกัดนิ้วอ่ะ
อืม ดู
มันจะกินอีกพอแล้วเอาอาหารมาเริ่มเอาอาหารมาให้แล้วอาหารมาอาหารเม็ดอาหารเม็ดอาหารเม็ดน้องหิวแล้วน้องอยากกิน
นี่
อาหารเม็ดอาหารเม็ด How to จีบหมา กำลังจีบหมาไปอยู่ที่นำกับเรา
ย้ายไปลากไป
แมวเทียลูซี่ มาก็กินอยู่
เฮ้ยกินอยู่นะ
แข็งมากแต่ว่า
<laughs> น้องลูกหนำ